อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสงฆ์ กราบคารวะระลึกถึงพระคุณและขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระเพื่อนภิกษุสามเณรที่เคารพทุกรูป ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย เอามือลง วันนี้อาตมา มีโอกาสได้เดินทางไกลมาก มาตั้งแต่ตี 5มาถึงนี่บ่าย 3 โมง 4 โมง ว่าจะไม่มาเพราะมันไกล แต่ท่านเจ้าอาวาส ใช้วิทยายุทธพิเศษ ให้พระที่สนิทกับอาตมานิมนต์ อาตมาก็เลยมา ไกลมันเหนื่อยเป็นโรคหัวใจ ก็พอดีมาตรวจศรีนครินทร์ก็ยังไม่เสร็จพรุ่งนี้จะไปตรวจต่อ มาก็มาเห็นญาติโยม มีแต่เทวดาทั้งนั้น ใส่ชุดขาวพวกเทวดาพวกมีบุญ พวกไม่มีบุญไม่มาหรอก โอ้ยอย่าให้เว้าไทยเถอะ เนาะ มันเข็ดแขว ผู้ใดฟังบ่ออกก็แปลเอาเด้อ ผู้อยู่ไกลก็แปลเอา นะ มาวันเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก็มีไผไทยสักคน หันไปเมืองไทยกับเทศไทยอยู่ได้ล่ะ เขาก็นิมนต์ไปอยู่ผุนเชียงใหม่ผุนก็ไป อู้กับเมืองหลวงปี้หลวงปี้บ่หันก้าอยู่ผุนอะไร ก็ไปบอกภาษาคำเมืองน้ำเขาอยู่ผุนนะ บักฮุงเพิ่นก็บ่เอิ้นบักฮุงเด้บักกล้วยเตด บักโม่เพิ่นก็บ่เอิ้นบักโม่มาเต้าเพิ่นว่า ภาษาเชียงใหม่เชียงรายเพิ่น เอา มื้อนี้มาก็เห็นแม่ออกพ่อออก หลายบ้านหลายหม่องมาโฮมมาตุ่มกัน ต่างฝ่ายต่างก็อยากได้บุญ ผู้เฒ่าตาเปียกๆมาหลายคน ผู้ลางคนมากก็มีแต่โศกัน เพิ่นเทศเรื่องนิพพานเพิ่นวังคำหัน เข้าถึงนิพพานมีสุขอย่างจริง จักเอาน้ำเขาบ่บุ จักเห็นบ่บุ เพิ่นเทศให้ฟังดีดี หันผู้ฟังหันบ่คือ ให้มันเด็กหน่อยก็ไปตะกะปันทุบหัวนะ พระเทศให้ฟังก็สวัสดีตั้งแต่พระ สวัสดีครับ พี่ครับ ตอดหัวอยู่ว่าแม่นกระป๋อมบรด ให้อยากได้บุญว่าสัน ก็ใครอยู่ดอกมาใครก็ปอกบ่มาอยู่ มันสุขสมบูรณ์มีเจ้าคนล่ะยงเมื่อเคิด อีหยังว่าพี่ผู้เดียวนี่ เบิดบ้านเมืองแน่ เพิ่งขี่ไล่ไทยเปยจะไปเว้าใส่ฟังเด้อบัดสุขสมบูรณ์เบิดบ้านมี3 คนนะ <laughs> เป็นแต่อยากอายบ้านเพิ่นเฮ้ย เฮ้ย มันคือขี้ไล่แท้ ใส่ละคนหนองคายมีจะคน คนเดียว <laughs> แต่จะได้เขาบ่ยก ใช่ละยกขึ้นแต่แม่หนองคาย โอ้มีสองเท่าตาเปียกๆกัน <laughs> โอ้มาไก่อยู่ตลอดเนาะ กาฬสินธุ์ก็มี ใส่กาฬสินธุ์มีจะคน โอ้ยตั้งว่า7 11พลเมซี่ทั้งหนา ก็บอกเสียงเพิ่น <laughs> บ้านใดแนวนั่งโจโคจิเคน้ำมันนี่ โอ้ยอนุโมทนานำเด้อ เอาบุญเมื่อนำบ่น้อมืออื่นมือเฮือเมื่อนี่เนาะ ปฏิทิมบุญตั้งแต่อยู่ประตูวัดซะเด้อล่ะ เมื่อทิมคู่มือแล้วก็บ่จัก เฮ้อ เมื่อพอไง จักแมนบ่แมน บ่เสือจักเม็ด ก็สิว่าบ่เสือเด้อ นั่งซ่อมเบิงตั้งแต่เขามาพุ่น ซ่อมเบิงผู้มีบุญ เบิงบ่ยากดอกผู้ใดได้บุญน่ะ เบิงจังได ผู้ใดบุญนั่นบ่ค่อยเว้านำหมู่ปานใด อาบน้ำก็เฝ้าไปอาบ ย่างมาอาบแล้วบ่น้ำอาบแล้ว ก็บ่เว้าต่อ ก็มานั่งเจ้าโคเจ้าของอยู่ บ่หัวซ่าหมู่ เพิ่นหัวซ่าแต่บุญเพิ่น เพิ่นย่านบุญเพิ่นเฮีย นี่ถูกต้อง อันนี้ออกจากศาลาไปได้ว่าจังใดมื้ออื่นสิกินหยังฮึกมื้ออื่นสิกินหยังฮึกตายละหมากค่อยเบิดแล้ว ผู้ก็บ่ยั้งบาดนี่เฮ็ดจังใดเนาะ บ้าแล้ว เว้าสิมาฮ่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 าบ่ บ่ได้บุญจักเม็ดปานนั้นพระเทศให้มันมีแต่พระสั้นหนึ่งผลพระเทศ เมื่อที่วังคำน่ะพระเทศนิพพานผลมันแต่ปักไต่ผล เว้าเรื่องนิพพานให้ฟังขั้นสูงสุด โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหัวแต่ละคนบาดใดน้ำเขาบ่น้อ นั่งฟังเพิ่นเทศอยู่จะเป็นเพิ่นเทศม่วน ย่านแต่เอาบุญถิ่มเท่านั้นแล้วแม่ใหญ่เอ่ย พ่อใหญ่เอ้ย แต่ว่าหันมานี่ก็ดีอยู่ดอกได้ฟังแล้ว มันเป็นการเก็บข้อมูล พอกพูนไว้ก็ยังไข่ก็พวกบ่มาอยู่ คือแต่บาบันสุขสมบูรณ์ใกล้เกิดกินดังเป็นหยัง มาอยู่สี่หาคน โอ้ย วัดอยู่ไก่หลวงตามหาบัวอยู่ไก่กับบ่หูจักบุญ ตริตนชาติ มันบ่เป็นแต่บ้านอันนี้หรอก <laughs> บ้านใดก็คือกันเบิด <laughs> จังมันเป็นหยังบุมันจังบ่มักพระ ฮะ มันบ่มักพระ ก็อย่าสิปึกหลายแม่ซี่ อยากเว้าก็เว้าออกมาอันนี้ก็บ่ได้หยังเด้นี่ เว้าออกมาเผยขี้ให้เจ้าของเลยนะ เขาว่าคำว่ามักพระทั่วไปนี่เบิดคนถึงผู้ชายไม่ยิ่งมักพระเคารพพระศึกษาธรรมะบ่ได้มักว่าจะเอาไปผัว คือแต่แนวเดียวนั่น แสดงว่ากระจอบพระอยู่คือกันได้ไหม เขาลอกเลยเราวะ เนี่ยคนบ่มีปัญญาเว้าออกมาก็บ่มีปัญญาเบิ่งที่นี่ขนาดบวชเป็นแม่ชีได้นี่ ยังซุปเปอร์ปึกอยู่ปะนี่ บ่แม่นปึกธรรมดาได้ซุปเปอร์ <laughs> ตายแล้วพระผีบาแต่ใช้น้อมาแล้วมาให้เอาให้เอา ว่าจังไดก็สร้างได้บ่ได้เงินผู้ใดได้บ่ได้บิณฑบาตนำหมู่นี่เลย <laughs> ว่าแล้วกันหนีได้มื้ออื่น <laughs> เว้าโลดนั่นแหละ เป็นหยังจังบ่มักพระ ก็จังว่านี่ล่ะ เพิ่นหันหวนไปตัวนั้น คำว่ามักพระนี่มันเป็นหยังจังบ่มักเป็นหยังจังมาแต่ผู้เฒ่า หัวงอกๆนี่มา เฒ่าห้อมที่สิเอาไปถิ่มล่ะ เตรียมโตตายเบิดล่ะ เตรียมเราบอกพ่อใหญ่ เตรียมตัวตายหรือยัง โอ้ยไอ้สิว่ามันสั่นเตี้ยละขนาดขยันขยันอยู่กับลูกกับหลานเดี๋ยวจะมาบอกอะไรเตรียมตัวตายทั้งร้ายอะไรอะไรจากอายุเมื่อร้อยปีร้อยเศร้าคนอะไรจะได้รู้พอจะมาบอกอะไรเตรียมตัวตายโอ้ยบอกจะเสือบอกไปว่า ผู้ลังคนประจอบหายเลย แม่ไงก็คือกัน โอ้ยเบ้าเรื่องตายขน้อยบ่มาก อายุมันยืนเด้อแม่ใหญ่เด้อ100 ปีจังตายสาธุ อัน100 ปีเราขั้นขี้โคยเอาอยู่สมบอก พระกับตัวพ่อพระได้อายุวันโนสุขังพลัง อายุยืนพนละอายุวันโนวันนะดีไม่สิดีเถ่าเท่าได้แห่งเหี่ยว สุขังเถ่ามามันว่าสิสุขมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละ พระกันสวดอยู่ตัวละ สลาธรรมโมหิสลังอนัตติโต ก็ยังสวดอยู่เนี่ยเรามีความแก่เป็นธรรมดาก็ยังสวดอยู่นั่นเนี่ย ชราเป็นทุกข์เกิดเป็นทุกข์ก็ยังสวดอยู่ หันสวดขึ้นลงอีเอียงซื่อๆเลยเดี๋ยว เพราะมันแล้วไปซื่อๆ ม่วนบ่ล่ะถามผู้เฒ่าเบิ่งติล่ะ ถามเบิ่งไม่ไงหลังงองๆนั่นเขียวเสียเบิดนั่นเอา ถามเบิ่ง เฒ่ามามันม่วนบ่ คือพ่อใหญ่ ม่วนบ่ล่ะไปเฒ่ามาน่ะ มาว่าแล้วอะไร มันคืออยากอายุยืนแท้ พุ่นเฒ่านึงไปใช้บ่ได้พุ่นนั่งอยู่เก้าอี้ฟังเทศอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่นั่นเฒ่าไปทุกข์เกิดไปทุกข์บ่นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะทุกข์นั่นสิเกิดอีกอยู่บ่ล่ะชาติหน้านั่น เกิด ให้ผู้ขางามก็เก่า อย่าให้ผู้ขาอึดเงินอึดทองให้ผู้ขาได้ทานน้ำเพลินเกิดชาติใดให้ผู้ขางามคืออภัชรา โอ้ยอภัชราก็สิแขวเฮียคือกันนั่นล่ะ แม่นผู้ใดสิงามเป็นอมตะตายมาดอกอันตัวกันไปซื่อๆได้เดี๋ยวนี้ เอาก็แล้วแต่ผู้สิมองเห็นดอกละวะ ผู้ใดมองเห็น ผู้ใดมีปัญญา ผู้นั้นสิมองเห็นตั้งแต่เป็นบ้าวเป็นแพ้วล่ะ โอ้ยเกิดมาจะเป็นทุกข์เด้บาดนี้ทุกข์หยังทุกข์หาให้มันกิน ทุกข์หยังปวดหัวมันก็บ่บอกล่วงหน้า เจ็บท้องก็บ่บอกล่วงหน้า เจ็บแขวก็บ่บอกล่วงหน้า เป็นมะเร็งมันก็บ่บอกล่วงหน้า โรคไข้ไข้เจ็บทั้งหลายมันบ่บอกล่วงหน้าจักเถื่อ แม้กระทั่งอุบัติเหตุมันก็บ่บอกล่วงหน้า นี่แต่ว่าเกิดมันเป็นทุกข์แต่พวกหมู่เฮาน่ะมันหันบ่ยอม ท่านเกิดมานี่มาอาศัยร่างนี่อยู่ชั่วคราวซื่อๆดอก เฮือนหลังนี่มันอยู่ได้เหิงปานใดล่ะ ผู้ลางคนก็เฮือนเซ่แล้วเงียงแรงแซงแล้ว หลังคากับผูแล้ว หัวงอกกันดี แขวก็บ่มีแล้วหน้าต่างหลุดออกไปแล้ว ห่านย่างขาเป๋กับปวกกินกระเบิดเรา เตรียมโตแล้วบ่เรา เฮ้อ คันบอกเตรียมโตแล้วนาบุญมุยุ่งเขา เตรียมไว้สตัวผู้ใดเจริญมรณสติ พระพุทธเจ้าย่องตัวผู้ใดพิจารณาตาย พระพุทธเจ้าย่องสรรเสริญ พระอานนท์จึงถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าเกล้ากระหม่อมเจริญมรณสติ วันละ100 ครั้งพอไหมพระเจ้าค่ะ ไม่พอ200 ครั้งแล้วพระเจ้าค่ะไม่พอ กี่ครั้งถึงจะพอพระเจ้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้าออก เบิ่งดิ การเฮ็ดความเพียรนี่บ่แม่นสิมานั่งหลับหูหลับตาเอาแต่ตอนนี้ ย่างไปก็เฮ็ด นั่งกินก็เฮ็ด ขออภัยเด้อบัดนี้ฮอดนั่งเหี่ยวนั่งขี้ก็เฮ็ด เฮ็ดปานนั้นผู้ใด จังสิเห็นธรรม บ่ซั่นบ่เห็นดอกเบ้าก็เว้าไปซื่อๆอาตมาว่าบ่แม่นง่ายจักเม็ด สอนคนให้เป็นคน พวกหมู่เจ้าสอนลูกสอนหลานให้เป็นคนพวกหมู่เจ้าสอนง่ายว่าเราบัด สอนเจ้าของให้เป็นคนบัด เจ้าของน่ะเป็นสัตว์มนุษย์ศีลห้าครบบ่ เหรอ เรื่องมาครบตั้งแต่อยู่วัดนี่บ่ศีลแปดนี่บ่ศีลแปดก็จะครบบ่ครบหรอก เดี๋ยวเบื้องหน้าเนี่ยบ่ครบตั้งหลายคน เสียงขนมไปกินอยู่น้ำมุงเพิ่นก็มี หมดจ่อเขาห้าขวห้าล้นกูก็สิจะไปให้หลานกูก็มาหมดจ่อชัด เสียง ผู้ขาใช้ทูเดอร์ผู้ขาบ่กินนอกเวลาหรอกมันหิว มันจำเป็น ขน้อยบ่ยำเราสิกืนลืดกืนลืดเอา เท่าขี้โงกก็หลายหลายนี่ศีลแปดบ่ครบมัน ไปนั่งอยู่มุงเพิ่นน่ะแม่งมีวิวีวิวี มากวนกูยังกระดอกกระเดี้ย เมื่อแต่ยุ่งวิแววิแวมบ้ากับ คือกัน ครบอยู่ว่าเรา เดี๋ยวเบิ่งหน้าเนี่ยสิมาฮือหยัง ปานนั่นแล้วก็ มาเอาบุญคักๆสิมาฟังเทศน์คักๆสวดมนต์คักๆผู้สวดมนต์นี่ก็ดีอยู่ดอกในเมื่อบ้านจักสวดบ่สวด บ่เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งเสียงอีสานพุ่นเราบ่ได้สวดดอก แต่หันมาเข้าหมู่เพิ่นเสียงดีแต่เด้ อาลาหังเพิ่นเสียงเพิ่น เห็นบ่นกยูงมันก็ปี๊ดนั่นคือกัน จังว่าเอาบุญก็มาเอาตั้งแต่อยู่วัดดีข้าวเดียวนึง ก็เอาหน่อยแท้ เฮ้อ เอาหน่อยพ่อโลก เพื่อพ่อใหญ่ ได้หลายอยู่บ่เรากดว่า เดี๋ยวเบิ่งหน้าก็ไปแต่อยากหัวตะลิโตนสาดกันบัดนี้ โอ้ยหอดแม่จี้ยังบ่ไหลเว้ย บ่เฮ้ยแล้ว มาอีหลีนั่นแหละ นั่งอยู่เนี่ยแต่มาเบิ่งหน้านี่เดี๋ยวเบิ่งเดียวนี่ สิได้พอ10 คนบ่บูด นอกนั้นเซ็ตบ่กองดอง เอาเป็นหยังอาตมาจังว่าจังซี่ฟังเด้อ ฟังคักๆ เจ้านั่งเบิ่งเจ้าของอยู่บ่แต่ละมือแต่ละมือนี่ เจ้าเบิ่งเจ้าของว่ามันคิดบุญใส่ใจจักเทือ มันคิดพ้อบุญจักเทือคือพ่อใหญ่ ตื่นขึ้นมามันคิดอีหยังเอา กินหยังเหรอ มันพุทโธก่อนบ่ มันมีบุญในใจก่อนบ่ก็สิมีอยู่เท่านึงกันหนึ่งเข่าใส่บาตร นี่อันผู้นี้นี่ได้บุญเท่านี้ ใส่บาตรแล้วว่าห้าขวบมั้งบดเรา บุญมีหลายปานใดนี่ฮอดเบิดมือเท่าคำบาทนี่สิกินหยังเหรอ มึงไปใส่บักอันนั้น มึงจะสิหัวชามึงดอก โอ๊ย ไปอีกแล้วเบิ่งเอาคุ้ยกูนะ หดทางคุ้ยกูนะ เอาหมากมาเคี่ยวนะ โอ้ยปวดขี้
ใสบุญเจ้าอยู่ใสบาทนี่ ฮะ คำมาบาทนี่เอาอรหังบอบาทนี่ เอาคำมาอรหังสัมมาสัมพุทโธก็มีดอกผู้เหตุ แล้วก็นั่งพุทโธจักเถื่อจังหลับ เจริญมรณสติจักเถื่อจังหลับ บ่ได้เหตุ <laughs> แล้วบุญมันอยู่ใสละบาทเอาสร้างเบิ้งระหว่างบาปกับบุญอันใดหลายกว่ากัน สร้างเป็นกิโลเลย บ่ต้องให้ผู้อื่นไปสร้างหลอกสร้างเบิ้งเจ้าของโลดมือนึงมันคือถอดพระจักเถื่อมือนึงมันคือถอดการให้ท่านจักเถื่อ มือนึงมันคืออนุเคราะห์สงสารเขาจักเถื่อ มันเมตตาปานีต่อสัตว์จักเถื่อ เอาสร้างเบิ้งโลดความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่ประเทศนั่นสังขารนั่นนี่แหละความคิดเจ้านี่สังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนดิพวกเจ้าบ่ได้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอกตัวกูของกูวัฏละ แต่ว่ามันคิดนี่มือนึงดับไปมือนึงดับไปนี่ภพชาติเจ้าเบิดแล้วนี่ เจ้าสิตายมองใด เอา ผู้ใดนั่งไปแต่ละมือปั๊บโอ้ยได้ยินหลวงพ่อบุญเสริมเป้าแล้วกูสิเฝ้าคนปอดนี่ บ่แต่หนึ่งเข่าเสอะเข่า พุทโธ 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 กูสิเอาบุญพุทโธ ยุงกัด ไปหนีอย่ามากินกูพุทโธ อีหยังแม่พุทโธ ไปใช่เราตำปน ขัวบักพริกโขกขักโขกขักพุทโธพุทโธพุทโธโขกขักโขกขักพุทโธกูสิเอาแต่บุญนี่ล่ะพุทโธพุทโธ ตำปนปอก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 พุทโธ ปอกปอกปอกพุทโธ บ่เอาหัวตาผู้ใด ปัดกวดเทศบัดคุยอะ เสียหยากก็พุทโธ พุทโธ อีหยังไม่ไงไม่ยังดอกกูกับบ้าของกูไปสละพุทโธ อยากย่านเขาหูกับบ้านในใจตีล่ะ นับเบิ้งไม่ได้จักเทือมือนึงเอา นี่ล่ะเอาชนะฝ่ายม่านม่านอยู่ไส ฟังบาดม่านก็อยู่กับเจ้าของแล้วก็นั่งขี้ข้านนั่นล่ะ อย่าเหตุเถาะเมื่อย เขิกเวลาคืดแนวอื่นบ่คือแต่พุทโธ ใส่ละผัวกูไปใส่ละหานบักฮานน่ะไปเล่นสาวตัวไหนเยอะ น้อยกับบ่คือได้บัดนี้ เอาละห่วยผมกูคืองอกเถอะนะเนาะ กูสิยอมแต่นั้นบัดนี้ ดัดดีบ่เนาะสู ดัดงามตัวเรา ดัดเขาเราเป็นสาวขึ้น เฮ้ยอายุเท่าไหร่ล่ะ65แล้ว ดัดเข่าว่าเป็น50เฮ้ยเปิดว่างูดังปึงวับปึงวับ ปานนั่นก็สวดคือ เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้คือบอกว่าเราไม่มีความแก่เป็นธรรมดาเพราะเรายอมออดาได้คือบอกว่าสัตว์ ฮะ ตาย มาได้ใจหรอ แน่ เมื่อยสมองหัวบาด <laughs> บ่ได้มาเทศให้คนเหงานอนเลย <laughs> มาเทศให้เหงานอนกับวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมบรรสุขสมบูรณ์ให้ตั้งใจฟังเถิดอยู่ข้างหลังก็หลับไปเถิดระบาด <laughs> เหงานอนงอกงอกกัน จะโหว่าอาตมาไปเทศโรงเรียนนี่นักเรียนมันบ่ได้งับแขวแล้ว